นี่มาบัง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 แห่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกมาด้วย มึงมึงมึงสะอ่อนปะ ข่อยสิเฮ็ดจังไดข่อยสิอุ้ยเทิงหอม หอมกับพ่อหอมหอมคักหอมแน่ เก็บไปได้ตัวเห็ดข่อย อุ้ย หอมหอมหอม นี่ อุ้ยล่ะ เห็ดอีหยัง มาดีแท้หึ ดีคักดีแน่หอมพร้อมแล้วล่ะ อ๋อ โอ้ย ไม่งอนนี่มาตอดแต่กูเด้อ สิคุ้มค่าบ่กันไม่งอดตอดนี่
ท่าสวยท่าสวย ท่าสวยเย้ท่าสวย เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาขี่กับพ่อเฮ็ดพูดมันหมานเนาะ เฮ็ดจังได
นี่นะชุกดุกเนี่ย
โอ้ย
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นป่ายางวัยรุ่นป่ายาง
หอมคัก เอ้ยเพิ่นตั้งใจขนาด
ไว้ไว้ไว้คนสิมาไว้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  สัวสัวสัว ทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ไง
ใส่นอบัน
งัดทางงัดทางงัด
จนว่ามันอันเนี่ยได้ยิน มันเปล่าล่ะมันเฒ่า
คือสีฟ้าวนี่มันยังอันน่ะอยู่จุ่มๆอยู่
มันกับสีเทาคือผู้เห็นนั่นล่ะ
อืมมันเปล่าแล้ว อืม
อืมเทาเทาคือผู้เห็นคันข่อยเห็นสีนุ่มกว่านี้
ตัวเห็นเฒ่าค่ะนั่นนั่นเห็นบ่
เอา
คันข่อยเห็นนุ่มกว่านี้
เอาบ่สี่ดอกนี่เหยียบซะเนาะนี่นี่นี่เห็นอยู่บ่ดอกนี่
เออจังเอา เห็นบ่
เออ
มีโคโดอยู่
อืม อืม
ฟินมากแม่
อืม
ฟินมาก ดอกสวยมาก
ตะปุติปิอยู่
โกโดเกเรตัว มัดตุปุตุปิหยัง
มักตะปุติปิบ่มักกระดูกกระเดเนาะ
กูดี
มาโกโดเนาะ
อืม
เฮ็ดแต่แสะเห็นจ้ะ
เอาเก็บแล้วแล้วมันก็อัน ไหลไปละ
หลายอยู่ดีแม่นแกงถ้วยหนึงอยู่อ่ะ
เฮากินสามคนเฮาเด้อ
เออกินสามคนเท่านั้น
สี่คนได้ปะ
บ่
บ่บ่มีไผมา
บ่มีสี่
มาสี่คน
นี่ดอกหนึงเนาะ นี่
เฮ้ยนายเอ้ย
นี่
อืม
ใส่หามันส่งเสียนี่ล่ะ เฮาบ่ได้พร้อมเนาะเฮามาตัดยางแหม
อีหยังนี่
มันเฒ่า
โอ้ย
เบิดค่ากับ
ขณะเห็นอีกหมู่หนึง
อยู่ท้ายทาดอันนี้แน่งามๆได้บ่ เบิ่งคนคนแน่เยอะอยู่ นี่ท้ายทาดก่อน
ถ่ายรูปมันบ่
อืม
คนบ่สวยก็บ่สวยเลย เอออันซ่อนคัก
ได้บ่